Vale. Vale, menejalo. Da, ito je ta volna. Na to be u tebo. อารอิสุลากัมนะอิสุลักันเซปีเลียสเนนเซปีเลีสงาปีกิบงยาวจาตะาขับีนน้อชบงน้องชิซิงทา้บงมันาะน้อชิสิงทา้บงตับงข้ขับจเราเซมุตส่วนเทะเทะบียี่ดุดนัิชาบวยบวยนาาดาเลไล่เพียงลยยี่ลอตัวไล่ลอมาโรโรโรตัวเวยงลองอ่าอะดาบนนอตัวเวียงนองั่ตะบงทักขาวน้องงาวาเซมุตะมุเซมุตส่วนเทะพีนอชาขาวขาจ้าเราส่วนน้มุส่ว ဒီတက်အောင်မနော်ဒါဆုံးလို့အဲ့ဒီကျွန်တော်စေလောက်တထုတ်တော့ကျွန်တော်တို့ကဟိုလာတော့တုံးလို့ရားငါးလားလောက်တုံးလို့ရတယ်ဒီလိုတက်ကန်တွေ့ပါဆိုတော့နော်အဲ့ဒါဈေးမို့တွေ့ပါနော်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ခတ်မယ်ဆိုရင်အင်းခုန RSB 55B ဆိုခੁနပိတ်တာကနေ55ပိတ်တာအတိထွက်တယ်ဒါဆိုရင်နော်300ရက်တစ်ခါခါ300ရက်ခါခੁနပိတ်တာเนี่ย 55B ဒီအဲ့လောက်တာပါနော်အဲ့ဒါဆိုကျွန်တော်တို့ဝက်ရေးပြပြနွားပြပြခြင်ကြီးမွေးလောက်အောင်လို့ပေါ့နော် ถ้าไม่อีมาตูวมิวกองมิวแต่งเฉวเวล่ะจีกามากะตู้แทะเนงเงี้ยอันจีกามานเงนนนนนี้ยงเงี้ยแะติเพ่งกิงมาอามีาแต่แต่มิวกองมิวแต่งเฉาเวล่ะเอลวายุโรเ,เจีนเบดริยูซีนในปองนะครับเพ่งกิ้งมา,มาสาร,ริตัดใจ อีสุรายนี่ถ้าป้างเลยว่าอี